DE เข้มงวดเรื่องการปราบและปิดอาชญากรรมออนไลน์ค่ะ ตอนนี้เข้าสู่เฟส 2 แล้วนะคะ ทีนี้ไปดูในรายละเอียดกันนะคะ สิ่งที่เขาทำมีอยู่ 8 เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกนะคะก็คือในเรื่องการปราบปรามจับกุมอาชญากรรมออนไลน์ค่ะ อันนี้คือทุกประเภทเลยนะ แค่ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ จัดการไปได้แล้ว 2,295 รายนะคะ อันนี้รวมถึงการจับกลุ่มที่สำคัญมาก ๆ ของทาง DSI นะคะ ก็คือการจับกลุ่มเว็บพนันออนไลน์เครือข่ายแม่มนค่ะ ซึ่งเครือข่ายนี้นะคะ ถูกจับกลุ่มไปเมื่อวันพุธที่ 15 พฤษภาคมนี้เอง เรื่องที่ 2 ที่ได้ทำไปนะคะ ก็คือการปิดโซเชียลมีเดียพวกเว็บผิดกฎหมายต่างๆนะคะ แล้วก็รวมถึงพวกเว็บพนันด้วย ซึ่งทาง DE และพันธมิตรนะคะ ได้ลุยกันเต็มที่ แล้วก็ได้มีการปิดเว็บพนันเนี่ยสถิติเพิ่มขึ้นจากเดิมถึง 82.8%เลยค่ะ ในเรื่องที่ 3 ค่ะก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาบัญชีม้าค่ะ มีทั้งในเรื่องของการเร่งอายัดนะคะ แล้วก็มีทั้งเรื่องของการตัดตอนการโอนเงินกำหนดมาตรฐานเงื่อนไขต่างๆนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้มีการเปิดบัญชีใหม่ หรือก็คือนำกระบวนการของ Customer Due Diligence หรือ CDD นะคะ เข้ามาใช้กับธนาคารต่างๆ ทีนี้พวกคนธรรมดาคนดีๆทั่วไปนะคะ ก็อาจจะได้รับผลกระทบจากตรงนี้บ้าง เช่นเวลาไปเปิดบัญชี เอ๊ะทำไมดูมันมีกระบวนการมาตรการอะไรเพิ่มขึ้น อยากให้ทุกคนเนี่ยทนกันสักนิดนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราทำเอา CDD เข้ามาใช้เนี่ยจะเป็นการป้องกันการเปิดบัญชีม้า เป็นการป้องกันการฟอกเงิน และการไหลเวียนของเงินสีเทา และเงินสีดำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยค่ะ เรื่องที่ 4 นะคะก็คือการแก้ปัญหาของพวกซิมม้ารวบรวมมาจนถึงตอนนี้นะการปิดซิมม้านะคะ รวมไปได้ถึง 2.3 ล้านหมายเลขแล้วนะคะ ในเรื่องที่ 5 ก็คือการดำเนินการในเรื่องของเสาโทรคมนาคมนะคะ แล้วก็พวกสัญญาณอินเทอร์เน็ตต่างๆ ที่เป็นตามชายแดนนะคะ ในนี้เพิ่งไปตรงบริเวณของทางแม่สอดไปนะคะ ตรงบริเวณนั้นเนี่ยไม่มีสัญญาณเลยค่ะ เพราะว่าตรงข้ามจากฝั่งแม่สอดไปนะคะ ไปที่ตรงชเวโกโกนะคะ ตรงนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในจุดสำคัญที่มีการตั้งของพวก call center อยู่ และมีการใช้สัญญาณของทางฝั่งประเทศไทยเนี่ยมาตั้ง call center เพื่อหลอกลวงคนในประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะ หลาย ๆ คนที่อยู่ตามบริเวณชายแดนนะคะ ก็อาจจะเจอปัญหาในเรื่องของสัญญาณที่ไม่มีหรือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ติดขัดนะคะ แต่ก็ขอให้อดทนกันสักนิดนึงนะคะ ในความยากลำบากตรงนี้ เพราะว่านี้เป็นมาตรการนะคะที่ป้องกันการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ที่ข้ามชายแดนไป ในเรื่องที่ 6 นะคะก็คือในเรื่องของการแก้กฎหมายค่ะ อันนี้ก็มีกฎหมายเร่งด่วนนะคะหลายหลายฉบับเลยนะคะ ที่จะมาช่วยทั้งในเรื่องของการคืนเงิน ในเรื่องของการเพิ่มโทษ และในเรื่องของการป้องกันนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ทางกลตแล้วก็ทางปปงเนี่ยเขาจับมือกันค่ะ ช่วยกันผลักดันยกระดับเกณฑ์การป้องกันการฟอกเงินนะคะ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลของการฟอกเงินเลย หรือที่เรียกว่า Financial Action Task Force FATF ในส่วนในเรื่องที่ 7 นะคะ ก็คือในเรื่องของการเพิ่มบทบาทให้กับกลุ่มที่เป็นผู้ให้บริการเครือข่ายสังคมออนไลน์ หรือผู้ให้บริการคมนาคมหรือพวกธนาคารต่างๆนะคะ อย่างล่าสุดทาง DE เนี่ยก็ได้มีการคุยกันกับทั้งบริษัท Line บริษัท Meta ที่ทำ Facebook นะคะ แล้วก็บริษัท X ส่วนเรื่องที่ 8 นะคะ เรื่องสุดท้ายที่ทำเนี่ยก็คือการบูรณาการข้อมูลของศูนย์ Anti Online Scam Operation Center หรือที่เรียกว่า ACOC 1441 นะคะ เป็นฮอตไลน์สำหรับใครที่เจอปัญหาในเรื่องของการถูกล่อลวง ถูกหลอกลวงโดนสแกมต่างๆเนี่ยโทร 1441 ได้เลย ซึ่งตอนนี้เขาก็มีการทำงานแบบบูรณาการกันมีการแบ่งปันข้อมูลกัน เพื่อให้การจัดเก็บข้อมูลและการช่วยเหลือพี่น้องชาวไทย ให้หลุดพ้นจากอาชญากรรมออนไลน์ มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ